เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ แฟนเพจของ PostToday นะครับนี่ก็คือรายการ
ครับผม
Big Talk Big Story โดยทีมข่าว PostToday ซึ่งเราก็มาเจอกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆแบบนี้แหละนะฮะ
ครับผม
วันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงก็ยังมานั่งพูดคุยกันเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
รออีกหนึ่งคนที่จะมาในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ก็คือคุณวิษณุนุ่นทองนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีมุมมองเกี่ยวกับ
ครับ
เรื่องการเมืองจากคุณวิษณุก็จะมาแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิม
ครับเรื่องเรือดำน้ำพรุ่งนี้นะครับ
นะฮะ หลายเรื่องนะครับที่สำคัญคือว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่
ครับผม
คนทั้งประเทศนะครับต้องจับตามอง
ครับผม
การประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
งบประมาณ
พิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 นะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ย
ครับผม
ก็จะประชุมการปกติแหละปกติจะประชุมวันพุธไงแต่ว่าวันพุธพรุ่งนี้อาจจะมีวาระพิเศษนิดหนึ่งก็คือ
ครับผม เรื่อง
เรื่องเรือดำน้ำ
น้ำ
นะครับ
20,000 กว่าล้าน
22,000 กว่าล้านนะครับซึ่งคณะอนุกรรมการชุดเล็กนะครับคณะอนุกรรมการครุภัณฑ์เนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
ได้พิจารณาแล้วเสร็จแล้ว และก็มีมติโหวตเป็นที่เรียบร้อย
ให้ซื้อ ครับผม
3-2 นะครับว่าให้สามารถจะซื้อเรือดำน้ำได้
ครับผม
จนนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันของคนทั้งประเทศในขณะนี้
ของสัง ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ ก็จนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องร้อน
ก็เป็นเรื่องร้อนอยู่นะครับว่า
อยู่แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มากมีการประเมินว่าถ้ารัฐบาลยังดันทุรังต่อไป
ครับ
นะครับรัฐบาลอาจจะโดนเรือดำน้ำ
พุ่งชนได้นะฮะเหมือนอย่างที่เราตั้งหัวข้อไว้วันนี้ก็คือว่าดันทุรังพังแน่นะครับเรือดำน้ำชนรัฐบาลลุงตู่ล่ม
พุ่งชน นะฮะ ครับผม อ่า ครับผม
นะครับนั่นหมายถึงว่า
ตอนนี้
ล่มเพราะโดนเรือดำน้ำชนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในเรื่องนั้นในรายละเอียดแต่วันนี้ก็มีข่าวร้อนๆหลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคุณบอสอยู่วิทยาเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
นะฮะวันนี้ก็มีความคืบหน้าของเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
นะครับ
ก็คือว่าช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับศาล อาญากรุงเทพใต้นะครับได้อนุมัติหมายจับ
ครับผม
นะครับใน3ข้อหาด้วยกันนะครับสำหรับ นายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสผู้ต้องหาในคดีชนตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตตั้งแต่ปี 2555 แล้วก็มีการสั่งไม่ฟ้องกันทั้งตำรวจทั้งอัยการอะไรจนกระทั่ง
ครับผม
ถูกสังคมมารุมมาตุ้มกันยกใหญ่เลย
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
เรื่องที่แล้วเนี่ยดังมากแล้วก็ดังต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ด้วย
ดังมาก ครับผม
วันนี้ศาลอาญาได้ออกหมายจับนะครับ3ข้อหาแล้วนะครับหลังจากที่เคยสั่งไม่ฟ้องไปก่อนหน้านั้น
ครับผม ครับผม
นะครับข้อหาแรกก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุขับรถโดยประมาทนะครับเป็นเฉี่ยวชนคนอื่นเสียหายแล้วก็ถึงแก่ความตายนะครับก็ ข้อหาที่2คือขับรถ ในช่องทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลไม่หยุดรถ ให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วข้อที่3ก็คือข้อหาเสพโคเคน
ครับผม โอ้โหมาเต็มเต็มเลยนะครับ
ครับ3 ข้อหาหนักเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
หลังจากนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการซึ่ง
ซึ่งเราก็เคยคุยกันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่า
อาจจะ ครับ
สุดท้ายแล้วต้องฟ้อง ครับผมว่าถ้าอัยการไม่ยอมถอย
ครับ
จบเหมือนกัน
จบเหมือนกันวันนี้ก็
อ่าฮะ
ทางตำรวจ
ฟ้องทันทีอย่างรวดเร็ว
สน.ทองหล่อ นะครับก็เดินทางไปขอให้ศาลออกหมายจับนั่นแหละ
ครับผม
จนกระทั่งมา
ครับผม
สู่3ข้อหาในวันนี้หลังจากนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าคดีจะ
ครับผม
ไปในแนวทางไหนซึ่งคดีลักษณะนี้ถ้าอยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศเนี่ยผมว่า
ครับผม
คนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่กล้าฝืนหรอกนะถ้ามันผิดจริงเนี่ยคุณจะมาฝืนกระแสไม่ได้
ครับผม ใช่เพราะว่าเที่ยวนี้พอฟ้องเสร็จก็ไปที่อัยการถูกไหมครับตามลำขั้นตอนอัยการเที่ยวนี้ก็ต้องรัดกุมหน่อยแล้วล่ะ
นะฮะ ครับ ครับ
เขาคงต้องฟ้องไปถึงส่ง ไปจนถึงศาลให้ได้นะครับไปแล้วไปจบกันที่ศาล
ครับ คงเป็น
ครับผม
แบบอื่นไปไม่ได้แล้วก็
ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้ว
เหมือนกับคดีของเรือดำน้ำที่อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศถ้ายังฝืนดื้อดึงอะไรก็
ใช่ นี่แหละ โอ้โห
ผมว่ามันก็คงจะดันทุรังไปไม่ไหวหรอก
ผมว่าคุณสมชายเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากผมว่า
ใช่ไหม อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ผมว่าผมก็คิดเหมือนกันว่าคดีเรือดำไอ้ไม่ใช่คดีการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยจะเหมือนคดีคุณบอสเหมือนกัน
ก็ ครับ ครับ
ว่าถ้าดันทุลังไปนี่ผมว่า สังคมจะนำมาขึ้นเรื่อยๆวันนี้มีความคืบหน้า
ครับเอาเป็น มีความคืบหน้าเอาในส่วนของนายกก่อนไหม
ครับได้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ไปประชุมครม.ยกคณะเลย
นะครับ
นะครับไปประชุมครม.ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมครั้งนี้
อ่าก็
นอกสถานที่หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดระบาด
ครับผมครับผมอ่าฮะ
ใช่ไหม ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปมาหลายที่แต่ว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยท่านประชุมอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าครับผมใช่
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เลือกประชุมที่จังหวัดระยอง
อ่าแล้วก็ระยองก็เป็นที่
นะฮะ
เราก็รู้กันอยู่แล้วเป็นที่มาของที่นายกลงไปเพราะว่าก่อนหน้านี้
ครับ เหตุที่เลือกระยองก็เพราะว่าเรา
ทหารอียิปต์
ทหารอียิปต์
ครับผมทำให้ระยอง
ติดโควิดไงใช่ไหมที่จังหวัดระยอง
ครับผม
ดังนั้นการที่ครม.ไปประชุมครั้งนี้ก็เป็นการไปเรียกความเชื่อมั่นนะ
ครับผมให้กำลังใจด้วย
ให้กำลังใจคนระยองด้วยนะครับแล้วก็
คนในพื้นที่ครับผม ไปช่วย
เหมือนกับไปทำให้เห็นว่าเนี่ย
คึกคักปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วโควิดไม่มีแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับซึ่งหลายๆโครงการ การไปประชุมที่ไหนของครม.เศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อจังหวัดนั้น
ใช่ครับ
และก็บริเวณโดยรอบ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยถือว่าได้อานิสงส์เลย
เต็มเต็ม
นะฮะโครงการต่างๆที่ทางจังหวัดเสนอ
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะได้รับการอนุมัติ
ครับผม
นะฮะ
ที่พุงที่พักอะไรก็จะเต็มเพราะว่า
ใช่
มีข้าราชการ
แล้วก็เรื่อง การช่วยเหลือประชาชนในที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยวันนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมที่
ใช่ใช่ครับ
มติครม.ออกมา
ครับผม
เราว่ากันก่อนเลยไหมว่ามีอะไรบ้างหรือว่าเราจะเอาโควิดก่อนเราจะเอาเรื่อง
เอาเรือดำน้ำเลยดีกว่า
เรือดำน้ำก่อนนะครับวันนี้หลังประชุมจบนะครับทางนักข่าวก็ไปถามเรื่องเรือดำน้ำนี่แหละท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับผม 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 ครับผม
ก็ออกมาพูดภายหลังการประชุมครม.นะครับว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการวิสามัญโอเคเราก็ถูกต้อง
ครับผม ครับผม
ว่าจะสรุปเป็นอย่างไรต้องรอฟังผลการประชุมนะครับ
นะครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเพิ่มนายกบอกอย่างนั้นนะ
ใช่ นะครับผม
และก็นายกยังบอกด้วยว่าเมื่อวานได้ฟังคำชี้แจงของกองทัพเรือฟังดูแล้วก็มีเหตุผลนะ มีความจำเป็นนะครับในส่วนของกรรมาธิการก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับหลายกระทรวงเนี่ยถูกตัดงบประมาณไปในหลายกิจกรรมทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องเศรษฐกิจ
อืม อ่าฮะ
นะครับและก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชนนี่นายกว่านะฮะ
อ่า
รวมถึงงบประมาณด้านความมั่นคงก็ถูกตัดอีกนะครับ
อ่า
ในเรื่องนี้ก็ให้กรรมาธิการเนี่ยไปหาวิธีดูว่าจะเดินหน้าอย่างไร
อืม
แล้วก็ ไปหาวิธีแก้ปัญหานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ
อืม
ความจริงแล้วนายก บอกว่าให้กรรมาธิการไปดูว่าจะเดินหน้าอย่างไรเนี่ยความจริงแล้วนายกสั่งของสภาไม่ได้นะ
ใช่ครับ
การบริหารแยกกัน
ใช่ครับ
นะครับระหว่างนิติบัญญัติกับบริหารอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
นายกอยู่ฝ่ายบริหารกรรมาธิการอยู่ฝ่าย นิติบัญญัติ
ใช่ครับ
จะมาสั่งเขาไม่ได้หรอกนะฮะ
จากถ้าเราจับสัญญาณจากการพูดของนายกนี่พอจะบอกได้ไหมว่านายกดูเหมือนจะหนุนกัน
ครับ เชียร์
หนุนเชียร์ซื้อเรือน้ำ
ก็คือเห็น ด้วยนั่นแหละ
เห็นด้วยไหมครับ
ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือนายกเห็นด้วยกับการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ใช่ครับว่ากอง
ฟังเหตุผลของกองทัพเรือแล้วนายก
ครับผม
คล้อยตามไงใช่ไหม
ครับผม ก็สั่งกรรมาธิการไม่ได้แต่ขอร้องกรรมาธิการ
ครับ
ว่าที่ผ่านมานี่ตัดงบทหารไปบ้างแล้ว
ครับ
อาจจะ
ด้านความมั่นคงไปเยอะแล้ว
ได้มา
ให้พิจารณาให้ความเป็นธรรมด้วย
จะ จะมาตัดอีกอืม
ตัดอีกก็คือให้ความเป็นธรรมอ่ะก็คือนายกเห็นว่าไม่ควรจะตัดงบอ่ะควรจะให้
ไปหาทางออกมา <laughs> ตัด ครับผม พูดได้ใช่ไหมครับ
ซื้อเรือดำน้ำไป
พูดได้ใช่ไหมครับอย่างนี้
ก็คงต้องตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้นะก็คือนายกหนุนนั่นแหละ
ครับผมโอ้โห โอ้
อย่าลืมว่านายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
อ๋อใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรือดำน้ำลำแรกที่จะซื้อเนี่ยจะซื้อในสมัยของคุณพลเอกประวิตร
ครับผม
เป็นรัฐมนตรีกลาโหมไง
ครับอ๋อ
ใช่ไหมครับมาสมัยเนี้ย ทำไม พลเอกประยุทธ์จะซื้อเรือดำน้ำสมัยตัวเองเป็นกลาโหมบ้างไม่ได้อ่ะ
อ๋อครับผมโอ้โหท่านใจถึงมากเลยนะ
ใช่ไหม
<laughs> ผมว่าโอ้โหกระแสสังคมขนาดนี้ท่านยังลุยก็ต้องอยู่ที่กรรมาธิการ
ครับ ใช่กรรมาธิการพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้ และมีความเคลื่อนไหวเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวใช่ไหมคุณสมชาย
ครับหลายภาคส่วนเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยที่จับสัญญาณได้ชัดมากเนี่ยก็คือว่ากรรมาธิการในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จะว่าเป็นกรรมาธิการก็ไม่ใช่นะเอาเป็นทั้งพรรคเลย
ครับผม ครับผม อ่า อ่ะครับผม
นะครับวันนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ประชุมกันนะครับประชุมพรรคเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังประชุมพรรคเสร็จเนี่ยคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับเป็นสส ราชบุรีแล้วก็เป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณชุดใหญ่
ครับ
นะครับคุณอัครเดชเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าที่ประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์มีมติเป็นเอกฉันท์ให้กรรมาธิการวิสามัญ ทั้ง7คนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับผม
ไปหารือกับ คณะกรรมาธิการชุดใหญ่
ครับ
นะครับที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาล
อ่าฮะ
ในการเสนอให้รัฐบาลแล้วก็ให้กองทัพเรือเนี่ยทบทวน
อือฮึ
ที่จะนำวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำ ออกไปจากวาระการพิจารณา ของคณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ในวันที่ 26 นี้นะครับ
ครับผม
เพราะเห็นว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญกว่าแต่ถ้าทางกองทัพเรือยืนยันที่จะเอาเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำเข้าสู่วาระการประชุมของกรรมาธิการงบประมาณ ชุดใหญ่
ครับ
กรรมาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง7คนนะครับ
จะโหวตให้ไหม
ก็จะมีท่าทีไม่สนับสนุน
โอ้โห
ให้ผ่านงบประมาณการจัดซื้อเรือดำน้ำ
เห็นไหมครับ ล้าว
นะครับ
เห็นรอยร้าวแล้ว
ก็มันลอยร้ายหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าท่าทีของประชาธิปัตย์
ชัดเจนมาก
ชัดเจนว่า
อืม
ไม่สนับสนุน
ครับ
ในเฉพาะกรรมาธิการนะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเสียงของกรรมาธิการซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอื่นเขาโหวตแล้วเนี่ยมีมากกว่า
ครับผม
เขาก็ต้องผ่านอยู่ดี
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้นะครับทางคุณชินวรบุญเกียรติเนี่ยสสนครศรีธรรมราชแล้วก็ท่านก็เป็นประธานวิป
ครับผม
ของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับก็บอกว่าได้ประสานไปยังนายจุรินทร์แล้ว
ครับ
ก็คือหัวหน้าพรรคแล้วนะครับ
ครับผม
ให้แจ้งให้ครม.รับทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์คิดอย่างนี้
โอ้โห
ก็คือ <laughs> นี่แหละฮะก็
<laughs> โอ้โห
ค่อนข้างชัดเจน
ครับผม
นะครับว่า พรรคหนึ่งแล้วไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยแล้วมันจะมีพรรคอื่นตามมาไหม
ครับ ก็ต้องรอฟังเสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลอื่นไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย
ใช่ครับ
พรรคชาติไทยพัฒนา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ว่าจะสนับสนุนหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็มีการส่งคนเข้ามาเป็นโควต้าของกรรมาธิการอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับก็
สัดส่วนก็ เป็นไปตามจำนวนสส
ใช่
ประชาธิปัตย์ที่เราเห็นว่า7คนเนี่ยก็คือมากหน่อยเพราะว่าเป็นพรรคใหญ่ไงมีสสเยอะ
ใช่ ครับผม ผมว่ามันเป็น point เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า
ครับ
การโหวตให้กับเรือดำน้ำเนี่ยตอนนี้ถูกผูกโยงไปกับเรื่องเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ที่เราคุยกันเมื่อวานเรื่องถังแตกไม่เหมือนอะไร
ใช่ ครับ
ตอนนี้ถ้าใครโหวตให้เรือดำน้ำเนี่ยผมคิดว่าจะกลายเป็นจำเลยสังคม
อืม
ร่วมกับ พลเอกประยุทธ์รัฐบาลลุงตู่ไป
ครับ อืม
นะครับบอกว่ามันช่วงเวลามันไม่ได้
ครับ
จังหวะมันไม่ได้จริง
คือคนก็ฟังไงว่า
อืม
สสเนี่ยคิดอย่างไรส
ใช่
สทุกคนก็บอกว่าตัวเองมาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชน
ใช่
นะครับ
ในเมื่อประชาชนไม่เห็นด้วยและสสเห็นด้วยนี่ก็ครับผม
ประชาชนไม่เห็นด้วยประชาชนเดือดร้อนในภาวะที่เรามีปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหาโควิดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
สสซีกรัฐบาลที่หนุนรัฐบาลอยู่เนี่ย
ครับผม
จะคิดเรื่องนี้อย่างไร
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราไปฟัง ข้อเสนอของคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่เราคุยกันเมื่อวาน
ครับผม อ๋อคุณยุทธพงศ์
นะฮะคุณยุทธพงศ์เนี่ย
ยัง
ก็เป็นรองประธานอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ICT ที่พิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็บอกว่าเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอกนะครับแล้วก็เตรียมเสนอกรรมาธิการชุดใหญ่นะครับ
ครับ
ว่าไม่ให้รับในเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็คือให้ชะลอฮะแล้วก็
ครับ
เมื่อวานที่เราคุยกับคุณยุทธพงศ์คุณยุทธพงศ์บอกว่าจะเสนอเป็น ให้ขานชื่อเป็นรายบุคคลเลยนะ
ไหนไหมเห็นไหม
เหมือนกั บว่า
ต้องมีจำเลยสังคม
ไม่ต้องลงมติเป็นลับเลิฟอะไรหรอก
มาไม่รับไม่มาใช่
เรียกไปรายคนเลยว่าเห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยก็เห็นด้วยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็จะได้รู้หน้ารู้ตากันไง
อ่า เนี่ย นะคุณยุทธพงศ์อยากให้สังคมตาหน้าเลยนะว่านี่คือจำเลยสังคม
ครับคุณยุทธพงศ์เอาแน่
เอ้ย เอาแน่
พรุ่งนี้คอยดูฮะถ้ามีการลงมติในเรื่องนี้เนี่ย
ครับผม
ก็จะเสนอให้โดยการขานชื่อไง
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ถ้าขานชื่อก็ไม่คนที่ กลัวกลัวกล้าๆเนี่ย
ก็ต้องถอย
ก็คือเปิดหน้าเลยไง
ครับผม
คนรู้เลย
ครับ
นะฮะ
ใช่แต่เนี้ยประเด็นก็คือว่าผมว่าโห มันน่าคิดพรุ่งนี้ก็น่าลุ้นมากเพราะว่าขนาดชุดเล็กของคุณยุทธพงศ์เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ชนะไปแบบฉิวเฉียดเสียงนึงเนี่ย
ก็มีอยู่5เสียงไงใช่ไหม
มี 5เสียงเนี่ยแค่3-2นี่โอ้โหเกิด กระแสวิจารณ์ในสังคมอย่างรุนแรงนะครับโอ้โหว่ารัฐบาลซื้อเรือดำน้ำคนจะอดตายอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่กินใจรัฐบาลมาก
ครับ ครับ อืม ครับ
และนี่ถ้ามาชุดใหญ่ยังเห็นด้วยอีกด้วยเนี่ยผมว่าโอ้โห
อืม ครับ
ถ้ารัฐบาลไม่ยอมถอยนะถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมถอยเนี่ยผมว่าไม่จบ
การ เรือดำน้ำชนเรือเหล็กแน่
โอ้โห โอ้โหจนผมว่าเอาไม่อยู่นะครับ
ใช่ไหมฮะ และวันนี้ก็ชัดเจนก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาไม่หนุนอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
ก็คือประกาศชัดเจนออกมาอย่างนี้ก็คือพรุ่งนี้
ครับผม ครับผม
ในที่ประชุมถ้าลงมติกันพรรคประชาธิปัตย์ ก็ต้อง งดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ นั้นพรุ่งนี้ตอนบ่ายเนี่ยการประชุมกรรมาธิการจะโอ้โหจะมีความร้อนแรงมากๆเข้มข้นนะฮะ
ครับ เข้มข้นนะฮะแฟนเพจเราก็ต้องจับตาดูเหมือนกันในวันพรุ่งนี้นะครับที่สภา
จับตาดู นะฮะ
นะฮะ
ครับผม
ก็นี่ก็คือ ที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรือดำน้ำมีเรื่องอะไรอีกไหมวันนี้
มีไหมครับ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
ครับผม
ก็ ที่พีคสุดแล้วก็คือนี่แหละประชาธิปัตย์
ครับผมประชาธิปัตย์กับนายกกับท่านนายกที่หนุนนะฮะ
ประกาศแล้ว ประชาธิปัตย์ประกาศไม่สนับสนุน
ครับผม
อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าฟังในส่วนของกองทัพเรือเนี่ย เมื่อวานกองทัพเรือแถลงนะฮะวันนี้ก็มีคนพยายามจะไปถามกองทัพเรืออยู่เหมือนกันกองทัพเรือบอกว่า
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
เมื่อวานนี้ได้ชี้แจงไปหมดแล้ว
อ่าฮะ
หลังจากนี้ก็คงจะไม่ชี้แจงอะไรอีกแล้วแหละเพราะว่าชี้แจงจบไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ไหม
<coughs> แต่กองทัพเรือก็ยังยืนยันว่าจะรักษา
เสียงตอบรับ
ถึงแม้จะไม่มีเรือดำน้ำเนี่ยก็ยังจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างเต็มที่
ครับผม
อะไรอย่างนี้ฮะ
ได้ครับ
ผมเข้าใจว่าการที่ไม่ออกมาพูดเนี่ยก็เหมือนกับ ก็คงจะรู้ตัวแหละเมื่อวานอาจจะพลาดไปไง
ไม่ดีเสียงตอบรับไม่ดี
พลาดที่ ไป โยงกับเรื่องการเมืองไง
อ่าใช่ครับ
G2 โยงกับเรื่องจำนำข้าว
ที่ จำนำข้าวใช่ใช่
นะฮะพอชี้แจงแบบนั้นปุ๊บคนก็เลยมองเลยโอ้เป๋เลยนะครับ
เลยเสียรูปไปนิดหนึ่งโอ้ ใช่ครับกลายเป็นว่าเรื่องตัวเองไม่ยอมชี้แจง
ครับก็ชี้แจงไงแหละแต่ว่าพอไปพาดพิงเรื่องนู้นปุ๊บ
ชี้แจงแต่ไป เปรียบเทียบ
โฟกัสไปอยู่นู่นเลยไง
ไปโฟกัสอยู่นู่นเลยเหมือนแบบว่า
ครับ
เอ๊ะมีลูกพานนะ ว่า
มีเรื่องการเมืองหนุนหลังนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรครับผมใช่ครับ
มันก็เลยเป๋ไปสักหน่อยแต่วันนี้ท่านไม่ออกมาพูดก็คงจะถูกเบรกแหละผมว่านะ
ครับผม ครับ ทุกใช่ครับเพราะ
คงถูกคนที่คงเบรกก็คงไม่ใช่ใครหรอก
<laughs> รัฐมนตรีกลาโหม
ก็ต้องยิ่งใหญ่ก
<laughs> ครับผม
ว่าผบ.ทร.อยู่แล้วแหละใช่ไหม
ใช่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 ครับผม
ครับ ก็ว่ากันไปในเรื่องเหล่านั้นนะครับวันนี้ถ้าเราไปดูที่ระยองเนี่ยก็มีการประชุมหลายเรื่อง
ครับผม ครับผม
มติครม.ออกมาหลายเรื่องนะครับ
ครับผมหลายเรื่อง
แล้วก็วันนี้โฆษกรัฐบาลคนใหม่
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
ก็ที่ เพิ่งแต่งตั้งไป
คุณ ใช่คุณอนุชา
อนุชาบูรพชัยศรี
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่เป็นโฆษกแถลงมติครม.
ครับ
ในหลายๆเรื่องด้วยกัน
ใช่ครับผม
นะครับแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชนที่คุณเกลี้ยงจะเอามาฝากเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบ จากเรื่องโควิดแล้วก็เรื่องการช่วยเหลือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างฮะ
ผลกระทบโควิดเนี่ยวันนี้มีเรื่องใหญ่ที่สำคัญเลยก็คือเสนอโดยกระทรวงคลังคือการ ให้คงแวต 7%ออกไปอีก1ปี
อ๋อ1ปีไปถึงปี46เอ้ยไม่ใช่ 64
64 ใช่ครับมันจะสิ้น30กันยา63
ครับ
ก็จะขยายไปถึง30กันยา64
ครับ
ให้คงแวตกันเสียภาษีแวตเนี่ย
ครับ
เก็บภาษีแวต 7%ต่อไป
ความจริงแล้วต้องเสีย10ใช่ไหม
ใช่ครับความจริงกฎหมายเนี่ย กฎหมายแม่เนี่ยเขียนไว้เสีย10
ครับ
นั้นประกาศเนี่ยก็คือประกาศลดเราไม่เคยเก็บ10หรอกเราก็มีประกาศออกมาเนี่ยให้เก็บ
ครับ ครับ
ลดจาก10เหลือ7
เหลือ7
นะครับผม
ก็เป็นการเพื่อเป็นการช่วยเหลือใช่ไหม
เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเพราะว่า ตอนนี้ได้รับทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิดถ้าแวตขึ้นไปเป็น
ก็
10%ก็ข้าวของก็จะแพงขึ้น
ครับ ครับ
ครับผมก็
อ๋อ
ตัดสินใจขยายออกไป
ในเมื่อลดขยายเวลาอีก1ปีเนี่ยข้าวของต่างๆที่ควรจะเก็บ10ก็ เก็บ7เหมือนเดิม
เหมือนเดิมยัง7เหมือนเดิม
ประชาชนที่ไปซื้อของทางอ้อมที่ได้ก็คือว่า
ครับผม
สินค้าไม่ต้องขึ้นราคา
ไม่ต้องขึ้นราคา
จะอ้างว่าขึ้นราคาไม่ได้เพราะว่าแวตก็ยังเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้
7% เหมือนเดิม
7% เหมือนเดิมใช่ครับมีต้นทุนเหมือนเดิมมันเก็บทั้งแวตทั้งค่าบริการมันทั้งสินค้าทั้งบริการนะครับ
ครับ อืมครับ
เปอร์เซ็นต์ก็เรื่องนี้ก็ฝากไว้นิดนึงว่าหลังจากครม.เห็นชอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีประกาศในราชกิจจา
ครับ
แล้วก็ทุกปีก็จะเป็นธรรมเนียมทุกปีมีความตกอกตกใจ
ครับ
เพราะเวลาประกาศในราชกิจจาเนี่ยภาษากฎหมายเนี่ยเขาจะเขียนบรรยายแบบ ละเอียด
ครับ
ว่า แวตจาก 10%
อืม
ให้เหลือ 7%
ครับ
แต่คนนะมักจะเข้าใจว่าโอ๊ยมีการขึ้นแวต 10%
อ๋อ คือ
จริงๆแล้วไม่ได้ขึ้น
จริงๆก็ไม่ได้ขึ้น
จริงๆแล้วก็คือว่าเขาต้องอ้างมาก่อนว่า
อืม
กฎหมาย7อย่างคุณสมชายว่า 10%
ครับ
นั้นก็ไม่ต้องตกอกตกใจ
ก็ไม่ต้องตกใจนะเถียงกันทุกปีเหมือนเดิม
7% ครับผม
อืมครับ
ครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการเปิดการท่องเที่ยว มีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ครับ
ไทยเราเที่ยวด้วยกันก็มีการขยายเวลาจาก5คืน
ครับ
ก็รัฐจะให้ช่วย10คืน
หมายถึงว่าคนที่ได้รับเงินช่วยเหลือก้อนนี้เดิมกำหนดไว้แค่5คืน
ใช่ครับที่ช่วยจ่ายช่วยจ่าย
พักผ่อน 5 คืนแล้วคน รัฐบาลช่วยจ่าย5คืนแต่ต่อไปเนี่ย
5คืน 10คืนเลย
คุณนอน10คืนเลย
ไป10 คืน
รัฐบาลเพิ่มเงินให้เพิ่มเงินให้ไหม
เพิ่มไม่ได้เพิ่มเงินให้
ไม่ได้เพิ่มเงินให้แต่ขยายระยะเวลาการเที่ยว
ขยายไม่ขยายจากจำนวนคืนให้
จำนวนคืนก็คือแทนที่จะนอน5คืนนอน10คืนเลย
นอน10คืนเลยก็60 40
อ๋อครับมันเป็นเพราะอะไรฮะที่ขยายอย่างนี้เป็นเพราะว่าไม่เข้าเป้าหรือยังไงฮะสิ่ง
ครับผม ไม่เข้าเป้าเลยครับเพราะว่าจำนวนห้องเนี่ยจะตั้งไว้ว่าจะ5ล้านห้อง5ล้านคืน
ครับ
นะครับถ้า5ล้านห้อง5ล้านคืน อาจจะสิ้นสุดเดือนกันยา
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้ถึงวันนี้มีคนเข้าไปใช้จริงๆประมาณสัก 5-6 แสนห้อง
จากกี่ห้องนะฮะ
5ล้าน
จาก5ล้านโอ้จาก5ล้านนอนแค่ 5
ก็ประมาณ 10%
โอ้โห
แล้วอีกเดือนหนึ่งเนี่ยอีก4ล้านกว่าห้องเนี่ยมันไม่นั่น
แล้วก็จะบทเดือนนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับว่ายังสิงหากันยาครับ
กันยา นี่
กันยา
อีกแค่เดือนกว่าๆนี่
อีกเดือนกว่าๆ
ได้แค่ 10%
ได้แค่ 10%
ก็เลยต้องขยายระยะเวลาออกไปขยายจำนวนออกไป
ขยายจะ โปรโมชั่นนะว่าง่ายๆขยายโปรโมชั่นแล้วก็ค่าเครื่องบินที่คุณว่าคุณสมชายว่าจาก1,000เป็น2,000
อืมครับ ครับ ก็เพิ่มให้อีก 1,000 บาท
ใช่เพราะปรากฏว่าไปดูแล้วคนที่นั่งเครื่องบินเนี่ยมีน้อยมากมีหลักพันคน
หลักพันนี่เหรอฮะ
หลักพันครับประมาณเพราะว่า
โอ้โห
<laughs> ก็หนึ่งคนไม่เดินทางไกลด้วยไม่เดินท่องเที่ยวก็โอเคมันมาตรการท่องเที่ยวแล้ววันนี้อีกอันหนึ่งพูดสั้นๆคือนายกได้พูดแล้วเรื่องการที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยในเดือนตุลา
ครับ ครับ
นายก มาพูดชัดเจนว่าเหมือนจะต้องทำ ถ้าไม่ทำอยู่ไม่ได้
คืออย่างไรเสียเนี่ยถึงแม้จะมีเสียงคัดค้านว่าไม่ให้คนยังไม่ให้รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ใช่ ครับผม
ก็ไม่เป็นผลแล้วถ้าฟังนายกพูดแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับนายกพูดชัดเจนครับว่าก็เนี่ยก็โยงไปกับเรื่องการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
เราเที่ยวด้วยกันครับ
ไม่ work นายกบอกว่าเนี่ยให้ไทยเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่มีไม่กี่ล้านคน
ครับ
มันต้องเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา
ก็คือต้องอาศัยเม็ดเงินจากต่างชาติด้วย
ใช่ ถูกต้องครับครับผมนายกบอกเลยเราต้องหามาตรการให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวประเทศได้อย่าง ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็ต้องมีมาตรการรองรับนะครับและทุกคนก็ต้องยอมรับอย่าไปตื่นตระหนกนะครับผมบอกว่าหากไม่ทำเลยเนี่ยอยู่แบบเดิมๆเนี่ยจะแย่ลง
โอ้โหไม่ตื่นตระหนกได้ยังไงขนาดวันก่อนบอกว่าเจอซากเชื้อ2 คนเนี่ย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
หุ้นยังตกเกือบ30 จุด
ใช่นายกก็บอกว่าถ้าอยู่แบบเดิมๆเนี่ยก็จะแย่ลงไปกว่าเดิม
ครับ
กิจการก็จะปิดลงจะมีการเลิกจ้างงานเพิ่มมากขึ้นแต่นายกก็บอกว่าพูดง่ายๆคือต้องเปิด
ครับ ต้องเปิดแล้วนายกย้ำเรื่อง
บอกพร้อม
มาตรการเข้มงวดอะไรบ้างไหม
นายกบอกว่าโอ้ยตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยคือความสามารถในการตรวจเชื้อโควิดเราดี
อืม
นะครับหากมีการหลุดรอดไปเชื่อว่าตามได้
ครับ ตามได้
สถานพยาบาลเอ่ย บุคลากรการแพทย์เรารองรับมีพร้อม
อย่าตามเหมือนทหารอียิปต์แล้วกันนะ
อ๋อก็ไม่รู้โอ้ ก็คือประเด็นก็คือตามได้ครับก็คือยังไงก็ลองดูครับผม
ครับ เอาเป็นว่าสัญญาณชัดเจน
ชัดเจนครับ
จากนายกรัฐมนตรีบอกว่าจำเป็นที่จะต้องเอาคนจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวเพื่อให้เม็ดเงินจากต่างประเทศมาหมุนเวียนในระบบ
ใช่ครับผม
ลำพังอาศัยเม็ดเงินจากคนไทยด้วยกัน
ครับผม
ขนาดรัฐบาลแถมเงินไปให้เที่ยวเนี่ย
ยังไม่มีใครเที่ยว
ยังไม่มีคนจะไปเที่ยวเลย
ใช่ครับ
นายกไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดไงที่ไม่ได้ไปเที่ยวเพราะว่า โอเคละเงินจากรัฐบาลเขาอยากได้แต่ตัวเองก็ต้องมีเงินของตัวเองด้วยนะไปเที่ยวอ่ะ
ผมว่านายกรู้แล้วแหละ
ฮะ
นายกรู้
ครับ
ว่าเราไม่มีเงินเที่ยวใช่ครับนายกรู้แล้วแหละว่าไม่มีเงินเที่ยวถึงต้องมาบอกว่าต้องให้ต่างชาติเที่ยว
ที่เขาไม่ไปเที่ยวเพราะว่าเขาไม่มีเงินไงใช่ไหม ครับ ครับ
จริงๆครับก็แต่ว่านายกก็
แล้วเอาเงินไปไหนหมดอ่ะคน
ก็
ซื้อเรือดำน้ำ อ๋อ
<laughs> โอเค
ไม่เกี่ยวกัน
เวลาหมด
<laughs> มีเรื่องอะไรที่นอกจากเรื่องนี้อีกไหม
โอเค ไม่มีครับไม่มีครับโอเคครับ
ครับก็ต้องติดตามพรุ่งนี้นะครับที่สภามีเรื่องกรรมาธิการงบประมาณพิจารณาเรื่องเรือดำน้ำอย่างที่ว่ากันก่อนจากนะครับขอฝากผู้สนับสนุนรายการของเราหน่อย
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับผู้สนับสนุนรายการของเราใจดีมากคนนี้นะครับก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์
ครับผม ครับผม
หรือธอส.ธนาคารบ้านของคนไทยนั่นเองนะครับตอนนี้ทางธอส.ก็จัด กิจกรรมซึ่งเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ต่อลูกค้าของธอส.คือโครงการลูกค้าธอส.ผ่อนดีมีเฮนะครับจำนวนเงินกู้ ชำระเงินกู้ผ่านแอปของธอส.คือ GHBO นี่นะครับติดต่อกัน4เดือนคือเดือนกันยาถึงเดือนธันวาปีนี้นะครับกลุ่มที่1ก็รับ 1,000 บาทวงเงินกู้ไม่เกิน1ล้านบาทนะครับกลุ่มที่2รับแคชแบ็ก500 บาทสำหรับลูกค้า 100,000 รายแรก
ครับ
นะครับ2โครงการนี้ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ทั้งหมดหรือถ้าสงสัยอีกดูแล้วไม่เข้าใจก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 นะครับ
ครับผม
645 9000 โทรไปปุ๊บก็จะมีคนรับสายแล้วก็ถามรายละเอียดเขา
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวเขาก็จะแจ้ง
อ่า
ให้เราได้รับทราบ อะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะวันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ต้องลาแฟนเพจไปก่อนนะครับขอบคุณ ทุกคอมเมนต์เลยนะครับเนี่ยแฟนเพจของคุณเกียรติศักดิ์เยอะนะครับ
อ่า <laughs> โอเคขอบคุณทุกความเห็นครับ
ครับทุกคำเห็นทั้งติทั้งชม
ครับผม ครับผม
นะครับก็ค้าๆกันไปไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ลาแฟนเพจไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story